เหงาบ่คะ
อันยาวค่ะ ตาเจก็เริ่มตกแล้วค่ะ เขาเอิ้นดักแด้อังหมอ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาสาวไหมนะคะ บ้านเฮาก็เอิ้นว่าสาวหลอกค่ะ อันม่อนพอดีม่อนสุกแล้วนะคะ อันนี้เขาเอิ้นว่าหม้อหลอก หม้อหนึ่งนะคะ ตะกี้สิใส่หม้อดิน อันนี้พวงสาวค่ะ พวงสาวเด่นใส่หนึ่งนะคะ อันนี้กระต่าห่วงกุดค่ะ กระต่าตักโตด ไม่มีกระบุงเราเลยใช้กระต่านะ กระต่านี่ที่เฮาต้องสาวใส่กระต่าเพราะหยัง เพราะว่าไหมจะไม่ได้ชื้น ไหมสิบ่ได้ชื้น
ใส่คุบ่ได้บ่คะ
บ่ค่ะ มันอับ แล้วไหมสิขึ้นรานะคะ เพราะว่าที่เฮาใส่แล้วลมมันก็สิผ่านแม่นบ่ อยู่โดนปานใดก็ได้
อ๋อมันสิมีรูแม่นบ่คะ
แต่ว่า มันสิมีรู แต่ว่าใส่ตะกร้าเสื้อผ้าก็ได้ ก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่ากระต่าเสื้อผ้าน่ะมันสิอันรูใหญ่โพดจั่งซี้นะ เฮาก็เลยใส่กระต่านี่นะคะ
พอดีแม่นบ่คะ
จ้า ออกนี่ม่อนเดือนนะคะ นี่ม่อนเดือนก็จะประมาณนี้ ม่อนตารางก็บ่แม่นม่อนเดือนดอกนะ
ม่อนเดือนบ่คะนี่
อันนี้ค่ะ
ตารางม่อนหยังเจ๊
ม่อนดีนี่เบิ่ง ข้อยเลี้ยงม่อนหมานๆ เด้อพี่น้อง เป็นดักแด้เลย เห็นบ่นี่ ดักแด้โลน ตะกี้พ่อแม่เพิ่นว่าคันเป็นดักแด้โลนน่ะ แต่พ่อแต่แม่ว่ามันเลี้ยงม่อนได้
อ๋อ เป็นโตออกมาเลยเนาะ
อันนี้แม่นเป็นโตมาเลยนั่น เห็นบ่ เต็มจออยู่ ก็บ่อยากให้เป็นล่ะ เพราะว่าก็อยากได้เป็นไหม
สองดงนี่ได้หลายบ่เจ๊
ได้ดักแด้บ่คะ สิได้หลายอยู่ค่ะ เพราะม่อนบ่เน่าพอเม็ดค่ะ
อืม
ตานี่ก็บ่ บัดผู้บ่าวเขามาพอดี
ลงหลายบ่คะ
เอาซ้ำพอซ้ำหนึ่งค่ะ
อืม ซ้ำพอซ้ำหนึ่ง
ซ้ำพอประมาณ เฮาก็โยกนะคะ โยกให้เส้นไหม รังไหมมันขึ้นมา ถ้าม่อนบ่ออกมันก็สิเส้นใหญ่นะคะ มันก็สิเส้นบ่งาม มันต้องใส่ไฟแฮงๆ มันก็สิเส้นบ่งาม เฮาก็มาถักนี่จักห้ารอบ 5 ถึง 10 รอบ <coughs> คันบ่เลี้ยงบ่เฮ็ดแบบนี้ข้อยก็บ่ได้เส้นไหม บ่ถือซ้อมถือซาเด้อ เจ้าม่อนก็ดี
เฮ็ดมาจักปีล่ะคะเลี้ยงม่อนเจ๊
โดนแล้วค่ะ ประมาณตั้งแต่อยู่ ป.5
เฮ็ดตั้งแต่อยู่ ป.5 บ่คะ
แม่นค่ะ ตั้งแต่อายุ 11 ปี
ก็สืบสานมาตลอด
แม่นค่ะ
เป็นอาชีพเสริมที่เฮ็ดได้ตลอดแม่นบ่คะเจ๊
แม่นค่ะ เฮ็ดได้ตลอด
มันเพิ่มรายได้บ่คะนี่
รายได้ดีค่ะ ขายเส้นก็ได้ ขายซิ่นก็ได้ ตำเป็นผ้าขาย ขายดักแด้ก็ได้
อืม
ได้ดีอยู่ค่ะ
คนวัยนี้เขาเฮ็ดน้อยเลยเนาะค่ะช่วงนี้
แม่นค่ะ พวกไว้ซ้ำ นี่แต่พวกกะเทยนี่ล่ะเฮ็ด เก๋วัฒนธรรม เขาเอิ้นเก๋วัฒนธรรมบ่ พวกกะเทยวัฒนธรรมเฮ็ด
ฮ้อนแห้งก็เอาน้ำใส่บ่คะ
แม่นค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ ไหมเฮาก็จะบ่งามเพราะว่าฟักหลอกมัน หม่อนบ่ออกนะคะพี่น้อง
อันนี้คือคูนะคะที่เจเพิ่นสาวใส่นะคะ
กระบุงนะคะ
กระบุงโอ้กระบุงนะคะมันก็สิบ่ทันหลายปานใดเนาะ
แม่นค่ะ
นี่คือเส้นไหมนะคะ
สร้างสิเป็นผ้ามันก็บ่แม่นง่ายๆเด้เนาะ สร้างสิได้เป็นผืนผ้าผืนแพร
นี่เริ่มแล้วแม่นบ่คะนี่
แม่นค่ะ
เริ่มจะเห็นตัวดักแด้แล้ว
แม่น
น้ำเริ่มร้อนแล้วเนาะ เห็นหยิบกินได้เลยบ่
แม่นค่ะหยิบไปเลย
โอ้มาเบิ่งเส้นไหมเจเพิ่นนะคะ ได้หลายกว่าหันนะคะเจ
ได้แน่ล่ะค่ะเห็นบ่งามบ่
ได้แน่แล้วเนาะเหลืองงามเลยเนาะแป๊บเดียวเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ
ดงหนึงนี่ใส่เวลาสาวอยู่เท่าใด
พุ่นละเที่ยงคืนพุ่นละ
เที่ยงคืน
จักอีหยังเนาะ จะเขียนหยังเนาะกูกะดีเนี่ย กูกะ
อันนี้คือหยังคะเก็บออกนี่
ขี่ค่ะ ขี่มอนนะคะนี่เห็นบ่ขี่ไหมเขาเอิ้นขึ้นมาแล้วก็เป็นขี่ไหมอยู่ในอันมอนก็เป็นขี่มอน
งานละเอียดเนาะ
ไหมมันบ่ค่อยออกนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันสุกใส่ฝนสุกใส่ฝนตลอดนะคะผู้ใดอยากกินดักแด้มาเด้อจ้า ดักแด้
ว้าสาวข้าวเดียวนะเจเนาะ โอ้ สวยงาม ไหมเลย
แม่น เขาบ่ส่วนมากเขาบ่เอาถ้วยนี้ได้หรอก
ก็สวยอย่าง
มันหอนมือถ้วยกะไก่
มากินก่อน
มาไป
ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ นี่ ตักน้ำสี่กว่าเจ
เอา ไป ได้ยี่ดอกคือ2 เมตร ตอนนี้ก็ได้กระดงที่2แล้วนะคะกระดงนี่มันก็จะอันบ่ค่อยอยากออกปานใดเพราะว่าเฮาเอาไว้หนาโพดนะคะนี่ มันก็จะบ่ค่อยออกปานใดค่ะออกแน่อยู่แต่ว่าก็บ่ออกแห้งเนาะ เฮา คอยดึงค่ะ บ่ต้องฟ้าวค่ะจังได๋ก็แล้วแท้แน่นอนก่อนเที่ยงคืน
หลายๆเลยเนาะค่ะ
แม่น
ดงสอง แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือข่อยได้มาแล้วนะคะก็คือดักแด้
ขี่เฮาก็จะแกะแหน่บ่แหน่เพราะว่าเดี๋ยวเฮาสิไปเล็งเฮาจังแกะออก
นี่ อันนี้คือดงสองแล้วก็จังสิถือว่าสำเร็จบ่คะเจ๊
แมนค่ะ เอามาละสองกระด้งก็พอ
บอกเบิ่งว่าอันม่อนมือจักมือเกาะที่เธอว่าน่ะ
เป็นไง
นอนจักมืออีหยังเกาะ
หม้อนี่มันสินอนใส่เวลาทั้งเบิด25 มื้อ ไว้หนึ่งหามือ ไว้สองหามือไว้สามอีก นี่มันสิบ่ค่อยออกแล้วนะคะถ้าไฟบ่ได้มันจะบ่ออกเลยค่ะ ดงนี่คือสิถือฝนนะคะ ฝนตลอดนั่นล่ะ
ไว้สามอีกจักมือคะ
ไว้สามกะหามือ ไว้สี่กะหามือ ไว้หานี่กะหามือกะสุกค่ะ6 มื้อใช่ไหม กะสุก นี่ค่ะคันฟักหลอกบ่ออกมันจะเป็นแบบบางสีนะคะ พี่น้องมันจะดึงเร็วบ่ได้ เขาต้องโยก
เดี๋ยวสิจัดการให้ค่ะเจ๊
เขาต้องโยกออกเนี่ยนิดนึงนะคะ แล้วก็ซิกขึ้นให้ง่ายมันติด
นี่คือเสร็จแล้วแม่นบ่คะ
แม่นจ้ะ อันนี้คือไม้ขอดหลอกนะคะนี่ ขอด
ขอรอคือ
ขอดให้มันเหลือหน่อยที่สุดค่ะ ให้มันเหลือใยไหมหน่อยที่สุดนะคะ แล้วก็จอยขึ้น นี่ค่ะ
ข้นขึ้น
ข้นขึ้นเขาเอิ้นไหมแรงนั่นนะ ไหมขี่ขอดหลอกไหมขี่ดักเด
แล้วนี่ก็คือ
น่ะแมนค่ะสินก็จะมีขี่มีหยังมันบ่งามถ้าก็จังไปซื้อออกงานถ้าก็ไปลอกออก
จะไปรอออก
เฮาก็สาวเอาขี่ขึ้นออกน้ำ
เดี๋ยวจะนานให้เบิ่งนี่เจ้
จ้าเอาเบิ่งค่ะ
อันนี้คือไหมงาม
ไม้งามค่ะไม้งามก็มีขี่ที่เก่านั่นละขี่ลงไปแล้วก็เลย
เดี๋ยวบ่เป็นหยังเดี๋ยวจะไปเลือกออก
แม่นสีมันก็สิคนละสีเห็นบ่
เห็นค่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะเจ
จ้าขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เหงาบ่คะ
อันยาวค่ะ ตาเจก็เริ่มตกแล้วค่ะ
<laughs>